ครับ สวัสดีครับ วันนี้ แวะเข้ามา แหล่สวนกันนะกินนะ เกือบ6 โมงพอดีนะครับ6 โมงเย็นของวันศุกร์นะครับ วันศุกร์ ก็ เข้ามา <coughs> เข้ามาทำไรนี่ มาลูกม่วงกินนิดนะครับ นี่อะไรเห็นไหมลูกม่วงครับ ลูกม่วงเบา ลูกม่วงเบา เดี๋ยวไปเลยลูกม่วงเบานะครับนี่ตอนนี้เขา ทำอะไรอยู่สงสัยเก็บ ยอดปุ้ยนะครับเก็บยอดมุ้ย เดี๋ยวมาเก็บยอดมุ้ยกันสักนิดนะครับ ยอดมุ้ยกำลัง แตกสวยเลยนะครับยอดมุ้ย ยอดมุ้ยกินกับอร่อยกินกับ แกงพุงปลานะหรือว่า แกงน้ำเคยนะครับตอนนี้กำลัง เก็บยอดมุ้ยอยู่นะครับเจ้าของสวน
อร่อยมาก
เ
กำลังเป็นดอก
จ้าของสวนยอดมุ้ยขาวนะครับ ขาวแบบนี้ก็จะ
ห้าอย่าง
กินละมันนะครับ มันนะครับก็ปกติก็จะมีคนเก็บ
ห้าอย่าง
<coughs> เก็บมาขายในตลาดนะครับ กำลังเก็บยอดสมุยอยู่นะครับ
กินไหม
พอได้ฝนนิดๆนี่ก็มันจะนั่นขึ้นมาเลยนะครับ
น่ากินมากมีดอกด้วย
มันนะครับ
มัน
แกะหมดเลยจอนั้นแกะหมดเลย เพราะว่าคงไม่กี่วันคงจะมีคนมาเก็บแล้วนะครับ
เข้ามาเก็บ
มาในยอดมือนะครับ กำลัง ออกยอดสวยพอดีนะครับน่ากินพอดีนะครับ
น่ากินมาก
ข้าไปเก็บยากินไม่พาเกือกบูดมาวันนี้ ก้าวว่ามาเดินเล่นเฉยๆนะครับ เดี๋ยวแลที่เก็บให้สักยอดนะครับ ตรงนี้นี่มีคนมาเก็บ ชาวบ้านมาเก็บนะครับเพราะว่ามันเป็นที่ เขตน้นนะครับนะ เขตน้นเราแต่เราก็เว้นไว้นะครับเว้นไว้ตั้งแต่สมัย อันนี้ครับนี่ ถ้าเป็นดอกปะเนี่ยจะกินร้อยนะครับมันนะครับ มันด้วยนะครับ มันนะครับ
โอ้เยอะมาก
มันด้วยนะครับ ตอนแรกเราว่ากินแต่ยอดมาครับ ดอกมัน หลบเซ็งหลบเซ็ง หลบเซ็งนะครับเดี๋ยวมันได้แต่ฟังนี้นี่กินส่วนนี้เก็บได้หมดเลยนะครับมันไม่ฟืดฟาด มันไม่ออกขมนะครับไม่ออกรสขมนะครับ นี่เก็บได้หมดเลยนะครับ อ๋อ
อยากมันไม่อ้วนไม่ต้องงดเลยนะ
ไม่ต้องเอาไปปอกกินพอนี่ เราไม่ได้เอาขาย แต่ว่ามีงานมีการเนี่ยครับ งานบวชงานแต่งงานนะ
หอมน่ากินมาก
มากิน
ก็ได้เก่งคุณฟ้าวันดี
นี่นะครับ กินกับแกงพุงปลาสุดยอดนะครับ ผักเนาะผักเนาะนี่หยอดนี่กันนี่ครับ นี่หยอดนี่ก็เคี่ยวอวบเลยนะครับ ข้าวเคี่ยวอวบ
น่ากินมาก
นะครับ นี่ถ้ามีเวลาเก็บค่ายได้เลยนะครับบายๆเลยนะครับ เก็บค่ายเก็บช่วยงานวัดงานตอดผ้าปลาตอดกฐินนะครับ แต่ว่าพอดูพ้นมันไม่ค่อยเป็นละเลยโอเคนะครับ
นี่
อ๋อ เยอะแยะเลยนะครับ ต่อไปมาก้อยหลกม่วงนะครับ
น่าจะเอาไม่ถึงนะ
ก้อยหลกม่วง ของแรก โอ้ตรงนี้เป็นดอก
น่ากินอะไรเลย แต่เนี่ยแดงไม่รู้ก็น่ากินของนาบ้านนะ
ยอดสมุย ยอดสมุย โอ้ มาเก็บกันนะครับมาเก็บกันครับ อันนี้ก็ยอดสมุยดวงจันทร์ก็สวยเหลือเกินนะครับ